สวยเนาะ
ชุดหงส์ตัวนี้เขาเรียกอะไร
หงส์ตัวนี้หงส์ ชุดอะไรอ่ะ
ชุดหงส์หรือชุดอะไร
ผู้ชายเหมือนเหมือนเหมือน
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงสวยมากเลยอ่ะ
คล้ายๆ
กรุงไทยมีอย่างสัญลักษณ์กรุงไทยอย่าง
คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ ของไทยเขากินนารี
อ่ะกินนารี นะคะกินนารีเนาะดูคน
อืม
กินนารีกับ
ไม่ค่อยตื่นเต้นเลยค่ะ
เรียงค่ะ เรียงแล้ว
กูกูกรุงไทยไปจนกรุงไทยเอียงเลยที่ไปไปสัญลักษณ์มันหยัง
อ๋อกรุงไทยเพิ่งโอนตังค์คืนให้เมื่อวานนี้
เป็นไทยอยู่นะบอกอยู่
รายใหญ่ด้วย
มาเราหลบ
เจ้านี่มาทุกคนหลบ
รายใหญ่เลย
ทุกคนเลยค่ะที่
เดียวไม่อยู่ด้วยนะเคลียร์กรุงไทยหน่อยให้รถออกหน่อยจ้า
ตอนนี้มา
นี่เห็นไหมกรุงไทยเอานายกไปกรุงไทยเลยนายก
สวยจังเลย
ไปเปิดกรุงไทยเลยค่ะ เออนั่นละ
ลำเลย
ล้ำไปเลย ใช่
เออ
ลดดอกเบี้ยให้หน่อยนะคะ
ขอเพิ่มวงเงิน
เออ
อ๋อ
ลดดอกเบี้ยขอ
ขอเพิ่มวงเงินหน่อยนะคะ
ขอเพิ่มวงเงิน
ช่วยกัน ขอเพิ่มวงเงินขอ
ไม่ค่อยเลยนะเพิ่ม
เออ
นะ
วงเงินหน่อยนะคะ
ค่อยเลยนะ
ขอขอลดดอกเบี้ยหน่อย
ช่วยถือไหมคะ
ช่วยถือไหมช่วยถือไหมกรุงไทยเนี่ย
ช่วยถือไหมคะ
เจ้าหนี้เรา
เดี๋ยว
เออ
มีแต่พวกเรามีหรอมั้งแซวเขาจนเขาอาย
พวกเรามีเหรอมั้งแซวเขาจนเขาอาย
เออ
อะ
อะ ด้วยลดดอกเบี้ยด้วย
แถวกรุงไทย ลดดอกเบี้ยด้วยนะ
เพิ่มวงเงินด้วย
ไม่รู้ผู้จัดการ
เออ
ไหนผู้จัดการอยู่ไหน
การบอกกูหนักมึงถือดีก่อน
กรุงไทยเจ้าหนี้เรา
ฟ้ายืนอยู่นู่นเห็นไหมตัวเล็ก
ดูแล้วไม่น่าใช่หรอกน่าจะเป็นจ้างมา
อ้า
ไม่ใช่พนักงานหรอก
ยเก่งไง
เออ
มีแต่เซตเรานี่แหละ
ทำไมคอตะเกาคึกคืนจังเลยเนี่ยเออเป็นไรกันเป็นไรกัน
เซตเรานี่แหละโอ้ ยนายก
คือคือคักคักๆแล้วกัน
มีพวกเรานี่แหละที่คึกคืนอยู่กลุ่มเดียว
เออเป็นอะไรกันเราอ่ะ ดูหน้าก็รู้พนักงานหรือกรรมการ
ไม่เอาเดี๋ยวดอกเพิ่ม
เขาโชคดีนะเขาได้ใส่ชุดแบบเนี้ยเนาะ
ใช่สวยนะสาวธนาคารทั้งนั้นนะเนี่ย
เขาโชคดีมาก พี่สนปีหน้าให้พวกหนูใส่แบบเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ ดูแล้วน่าจะจ้างมาไม่ใช่นางธนาคาร
ที่พูดนี่เอออยากใส่
จะลงน้ำแบบนี้ใช่ไหม
หรอกดูหน้า
พี่สนปีหน้าใส่แบบนี้เลยนะ
ทำไมตัวเล็กจังเลยอิงฟ้า
เรากรุงไทยใช่ไหมตัวเป็น
อ้าว
นั่นไงอยู่บนพญานาคนั่นไง
มา หาชุดเลยนะเตรียมอ่ะ
โบกมืออยู่นั่นไง
จะมาคนเดียวดิคนเดียวมันกระจายกระจาย
ใช่พี่ เออ เนี่ยสวย
อาทีหลังหัวหน้าจัดไปเลยเตรียมไว้ก่อนเลยเตรียมการไว้ก่อนเลย
เรื่องเงินไม่มีปัญหา
นี่เรื่องเงินไม่มีปัญหาได้ยินไหมเนี่ย
โอ้ยกรุงไทยมียักษ์อ่ะยักษ์
พี่สนอย่าลืมนะ
เราประสานช่วยกัน
เอาแบบเนี้ยสวยๆอ่ะ
ถ้าติดหนึ่งในสามเลี้ยงนะ
สวยๆเลย
หนึ่งในห้านายกเลี้ยงแล้ว
อืม เออ
มาบอกนะต้องเลี้ยงนะ
แกบอกใช่ไหมแกบอกแกเลี้ยงเราใช่ไหมโอเคมาโปรยยิ้มด้วย
ยังไม่ยอมนะ ใช่เปล่าใช่เปล่า
เออ
เออของเราเนี่ย ของเรานี่
ไหน
แล้วอยากได้รูปทำไงอ่ะ
เลี้ยง
เซลฟี่เหรอ
อยากได้ลูกก็ให้ปกถ่ายให้
ไม่เอาไม่เคยยิ้มให้ผัว
อ้าวเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
นั่นนั่นนั่นผัวได้ทีด้วย
ของกรุงไทยอลังการกว่าของข้างหลัง
เฮ้ยหล่อจัง หล่อเนาะ
อ้าย
เฮ้ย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 
แดงถ่ายรูปมันแดงแล้วว่ะ
เออทิ้งกันอ่าไปแล้ว
เขาเป็นอันเนี้ยเขาเป็น
อ่ะ
เออ
TikTok อะ
TikTok กับดาว TikTok ไง
อ๋อ อ๋อ
ดาว TikTok เนี่ยมาแล้ว
สวยเนาะ
สวย
สูง
อีก
อย่าเก๊นะเขาไม่เห็นนายก
แฟนคลับ
แฟนคลับกันเต็มไปหมดเลย